มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหลวงปู่ให้มาค่ะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหลวงปู่ให้มางวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ และก็เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหลวงปู่ให้มานะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ชัดๆเลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ